ซื้อขายครบวงจร FC ออนไลน์ IDM ล้วนทีมพร้อมเล่นตามหานักเตะโหดโหดลิงก์ด้านล่างหรือข้อมูลเนี่ยหน้าจอได้เหมือนกันน้อง แล้วก็โอน M ข้อมูลหน้าจอลิงก์ด้านล่างได้แล้วแต่สะดวกเลยน้อง เพิ่มอัตราเนี่ยตอนนี้คือกิจกรรมเนี่ยคนมันไม่ดูตรงนี้แล้วนะเว้ยแบบว่า10,000มึงจะได้อะไรตรงนี้มันไม่มีใครดูแล้วตรงนี้ก็คือตังค์ แล้วก็ไปวัดกันตรงนี้เลยมันก็ประมาณ60ไปแหละ ผมว่ากิจต่อไปอ่ะมันน่าจะเป็นทรงนี้เกือบหมดเลยนะเว้ย แบบมากดโบ๊ะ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 แล้วก็มาแลกตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็มาเอาของตรงนี้ อันนี้คือถูกต้องที่สุดนะ110 104 104อันนี้ไม่ต้องเลือกแล้วก็กันแตกอ่ะรับทั้งหมด110อันนี้คือใบหมื่นใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะเรานับการ์ดก่อน1 2 3 4 5 6 6ใบแค่นั้นเองกิจนี้6ถึง8เราเริ่มจาก3ถึง8ก่อนแล้วกันนะไอใบที่แลกมาน่ะ โอ้แต่ปีมันก็ไม่ได้แย่นะ แล้วถ้ามันแบบเฮ้ยพี่กระตุกจังเลยครับบอกผมนะ ใบแรกไป เอ้าใบแรกก็ค้างเลยเหรอปรับอะไรแอบปรับอะไรวะเนี่ย แอบปรับอะไรเปล่าเอาดิ อู้ ไม่ต้องรอให้ใครบอกเลย กูปิดเลย CM อิตาลีไม่น่าจะมีตัวแพงนะ อุ้ย ก็ถ้าออก8มันก็สักหลักแสนนะ ไม่มีใครเข้าหวังเลยจากการ์ดใบนี้ผมจะบอกให้นะ แม่ง3ถึง8มึงจะมาหวังให้แบบออก โด CC 8เด็กแกอ่ะน้อง H23 อังกฤษ LM เฮ้ย ฮาวี่บานใช่เปล่า การ์ดที่แลกมาจากการเติม10,000อะ อันนี้6ถึง8 104 HLN ส่วนใหญ่ผมเห็นคนเขาเปิดระหว่างทางไอ้พวกการ์ดเวนเนี่ย แทบจะไม่มีออกแบบดีๆเลยนะเว้ย คือมันก็คงออกได้แหละแต่ว่ามัน ฮอลแลนด์ ฟานไดมีไหมวะปีนี้ โอ้โห พอ6ถึง8เนี่ยผมเคยบอกแม่งแล้วนะว่าแบบ มึงอย่าทำออกมาอีกนะไอ้เหี้ยการ์ด6ถึง8เนี่ย ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ1 2 3จริงปะเนี่ยหมดอีกแล้ว5ถึง8 5ถึง8 104มันต่างกันตรงไหนวะ อ๋ออันนี้ปีเยอะกว่าเอาปีเยอะกว่าออกไปก่อนน้อง5ถึง8โอ้ใบนี้ออก24 TS บวก8เป็นไปได้ไหม 24 TS อันนี้คือเรื่องจริงเลยเหรอ อันนี้คือเรื่องแบบเรื่องจริงเลยปะไฟเย็นอะนะ ผมก็เห็นคนเขาลุ้นใบสุดท้ายกันใบเดียวแหละน้อง ไอ้ระหว่างทางเนี่ยผมก็เห็นแม่งเกลือกันมานักต่อนักแล้วไป มันเหมือนวัดใจใบสุดท้ายอะ TS 23 โอ้ บิโจปะเนี่ยไอ้แม่งเหมือนบิโจเลย อุ้ย <laughs> ที่ผมตกใจคือไม่ใช่อะไรนะเว้ยคือแม่งบิโจแม่งมีด้วยเหรอปีเนี้ย โอ้ดวงมึงอะ ดวงมึงถูกโฉลกกับกูเกินไอ้เหี้ยบิโจ ผมเพิ่งรู้ว่าแม่งมีปีนี้ด้วย ลูกรัก โอ้โหเปิดได้แม่งหมดทุกปีครับผม คือประเทศเนี่ยมันคล้ายๆบีโจจริงเว้ยแล้วแม่งเสือกเป็นบีโจจริง122 400,000อะไร กิจนี้มันลุ้นที่ใบนี้ใบเดียวจริงๆเหรอวะน้อง หลอกล่อมันกันเหรอ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราเปิดทิ้งไปเราได้ตัวดีนะ อันนี้113นะ อุ้ย113ยังไงไฟมาอยู่แล้ว ฝรั่งเศสเซนเตอร์แบ็กโยโร่อะ อ๋อไม่ใช่อะใครอะเกือบจะไม่ walk ด้วย มาน้องใบละหมื่น มันมีโอกาสที่จะแบบเบิ่มเบิ่มกับแบบ ใช้คำว่าไม่ได้เฮียอะไรเลยนะเอ้า พร้อมแล้วแล้วก็ขอเห็น TS ก่อนแล้วกันนะ TS รอบนี้ไม่ยากเท่ารอบที่แล้ว1 ล้านล้านดีกว่า เฮ้ย1 ล้านล้านถูกไหม10 ล้านล้านล้าน อัพเอ้ยกูจะอัพเกรดให้ได้เปิด1ชิ้น อ่ะ TS นะโอ้โห เซนบีโจมีวะเนี่ยเอาจริงมีบีโจปะ อุ้ย แฮนค็อก4 ล้าน 8มันเก่งมาบวก8นะแต่ว่า มันได้ฟูอะไรบ้างเนี่ยโบอาแฮนค็อกเนี่ยน้องทราย เฮ้ยถือว่ามันไม่แย่นะน้อง มันได้ฟูอะไรบ้างดีกว่า ตัวเดียวรอดเลยกันนั่นแหละมันวัดกันที่ใบสุดท้ายน้อง4 ล้าน 8 128นะเว้ย ขอดูหน่อยเถอะว่ามันได้ full team อะไร โบอาแฮนค็อก เฟเยนูสฟิออเรนติน่าสโลวาเกียเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันประเทศเดียวกับบิโจไปเลยวะเนี่ย โอ้เกือบไม่ใช่แต่เกือบมันสโลวาเกียกับสโลวีเนีย ถ้าตอนนี้ก็เฟเยนูดอะน้อง คือราคาเนี่ยมันไม่แย่พลังพลังมันไม่แย่แต่จะเล่นใน full team อะไร ฟิออเหรอสปาร์ต้าเหรอ อย่างน้อยมาบวก8วะน้อง ได้อยู่ไม่เจ๊ง คืออย่างน้อยขายเป็นอะไรอ่ะต่อให้ขายเป็นอะไรเลยก็ขายราคานี้ก็ได้อยู่ เปิดให้คนอื่นคุ้มปะเนี่ยก็ผมเปิดให้คนอื่นนะดวงดีตลอดแหละบีโจยังมาเลย โดยรวมเนี่ยได้ใน10,000ได้ตั้ง
ชาวันทิราม็อบ
5.5 ล้าน